เรือหลวงเจ้าพระยา HTMS Chao Pharya ถือเป็นหนึ่งในเรือรบที่มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในกองทัพเรือไทย และยังคงมีความหมายทางประวัติศาสตร์ การทหารและความมั่นคงของชาติอย่างลึกซึ้ง แม้ว่าจะเป็นเรือที่เข้าประจำการมาหลายสิบปีแล้ว แต่ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง ความเสียสละและการพัฒนากำลังทางทะเลของไทยที่สืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน เรือหลวงเจ้าพระยาเป็นเรือฟริเกตติดอาวุธที่สร้างขึ้นโดยประเทศจีนและส่งมอบให้กองทัพเรือไทยในช่วงทศวรรษ 1990 โดยถูกออกแบบมาเพื่อทำหน้าที่หลากหลาย ทั้งการป้องกันน่านน้ำการคุ้มกันขบวนเรือและการลาดตระเวนในพื้นที่ทะเลที่มีความสำคัญต่อความมั่นคงของชาติ ลักษณะเด่นของเรือคือมีขนาดไม่ใหญ่มากนัก ทำให้คล่องตัวในการปฏิบัติภารกิจ สามารถเข้าถึงพื้นที่ที่เรือขนาดใหญ่เข้าไม่ได้ อีกทั้งยังมีอาวุธปล่อยนำวิถีและระบบป้องกันทางอากาศที่เหมาะสมกับยุคสมัยนั้น แม้กาลเวลาผ่านไปแต่เรือหลวงเจ้าพระยายังคงถูกปรับปรุงและบำรุงรักษาอย่างต่อเนื่อง เพื่อคงประสิทธิภาพการใช้งานทั้งการปรับปรุงระบบสื่อสารระบบเรดาร์และการติดตั้งอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ใหม่ๆให้สอดคล้องกับภัยคุกคามทางทะเลที่เปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลานอกจากนี้ยังมีการฝึกกำลังพลให้มีความเชี่ยวชาญทั้งด้านการใช้อาวุธ การเดินเรือและการปฏิบัติการร่วมกับกองเรือประเภทอื่น เพื่อให้สามารถรองรับสถานการณ์ฉุกเฉินได้ทุกเมื่อ เรือหลวงเจ้าพระยาได้เข้าร่วมภารกิจสำคัญหลากหลาย ทั้งการลาดตระเวนเพื่อรักษาความปลอดภัยในทะเลอันดามันและอ่าวไทย การเข้าร่วมการฝึกซ้อมร่วมนานาชาติ และการปฏิบัติภารกิจด้านมนุษยธรรม เช่นการช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากภัยธรรมชาติ การขนส่งสิ่งของยังชีพและการสนับสนุนทางการแพทย์สิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่าเรือหลวงเจ้าพระยาไม่ได้ทำหน้าที่เพียงปกป้องน่านน้ำเท่านั้น แต่ยังเป็นกำลังสำคัญในการสร้างเสถียรภาพและความร่วมมือระหว่างประเทศ ในปี 2025 บทบาทของเรือหลวงเจ้าพระยายังคงมีความสำคัญ แม้ว่ากองทัพเรือไทยจะได้รับเรือรบรุ่นใหม่ๆเข้ามาเสริมกำลังแต่เรือลำนี้ยังคงเป็นส่วนหนึ่งขององค์การเสริมสร้างประสบการณ์และการพัฒนากำลังทางเรือสำหรับนายทหารรุ่นใหม่ อีกทั้งยังทำหน้าที่เป็นตัวเชื่อมโยงระหว่างอดีตกับอนาคต เป็นหลักฐานขององค์การพัฒนากำลังทางทะเลไทยที่ต่อเนื่องยาวนาน ด้วยการดำรงอยู่ของเรือหลวงเจ้าพระยาทำให้กองทัพเรือไทยยังคงมีศักยภาพในการรักษาอธิปไตยทางทะเลได้อย่างมั่นคง ตลอดจนสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนและพันธมิตรในภูมิภาค บทบาทนี้สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญขององค์การรักษาสมดุลทางทหาร การพัฒนาอย่างต่อเนื่องและการไม่ละทิ้งมรดกทางทหารที่ทรงคุณค่า เรือหลวงเจ้าพระยาจึงเป็นมากกว่าเพียงเรือรบ แต่เป็นสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจของกองทัพเรือไทย ที่ยังคงเดินหน้าปฏิบัติหน้าที่เพื่อความมั่นคงของชาติและความผาสุกของประชาชนอย่างไม่เสื่อมคลาย ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ยุคสมัยก็ตาม